สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราพรเจนวิถีนะคะ ค่ะ เป็นตัวแทนจากทีม Solog ค่ะ ซึ่งทำระบบวิเคราะห์ และทำนายการเกิดโรคราแป้งและโรคราน้ำค้างในเมลอน โดยใช้เทคโนโลยี AI ค่ะ ปัจจุบันมีผู้ที่สนใจเข้ามาปลูกเมลอนจำนวนมากขึ้นนะคะ เมลอนค่ะเป็นพืชที่อ่อนแอต่อโรคและแมลงค่ะ ซึ่งถ้าเกิดมือใหม่ที่ไม่มีความชำนาญนะคะ ก็จะทำให้มีการลงทุนในการทำนะคะ ค่อนข้างสูงค่ะ ต้นทุนในการผลิตสูงด้วยค่ะ สำหรับมือใหม่นะคะ ก็คือการวิเคราะห์โรคนะคะ ก็อาจจะผิดพลาดไป เพราะว่าลักษณะโรคบางโรคนะคะ มันจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ยกตัวอย่างเช่นโรคราน้ำค้างนะคะ ลักษณะการเกิดโรคนะคะ มันจะใกล้เคียงกับการขาดธาตุอาหาร หรืออาการที่เกิดจากไวรัสนะคะ การวิเคราะห์โรคก็จะผิดพลาดไป โยงไปถึงการใช้สารเคมีนะคะ ก็จะผิดพลาดตามไปด้วยทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นค่ะ อีกทั้งการใช้ยาที่ผิดวิธีหรือไม่ถูกลักษณะการเกิดโรคนะคะ ก็จะทำให้เกษตรกร ที่ใช้สารเคมีนั้นนะคะ เสี่ยงด้านสุขภาพด้วยค่ะ ทางทีมเรานะคะเล็งเห็นปัญหานี้ค่ะ บวกกับปัจจุบันนะคะ เป็นยุคแห่งปัญญาประดิษฐ์หรือยุค AI อะค่ะ ซึ่งมีการนำเอา AI ไปใช้ในเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ซึ่งทีมเราค่ะจะวิเคราะห์ และทำนายการเกิดโรคราแป้งและโรคราน้ำค้างโดยใช้เทคโนโลยี CNN เป็นหลักค่ะ ซึ่งเป็นการเลียนแบบลักษณะการมองเห็นของมนุษย์นะคะ แบบย่อๆ แล้วนำภาพย่อๆเนี้ยมารวมกันเพื่อดูว่าเป็น สิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นโรคอะไร เพื่อจะช่วยให้เกษตรกรวิเคราะห์โรคได้ถูกต้องและนำไปในการป้องกันและรักษาค่ะ ผู้ที่ได้ประโยชน์ในระบบนี้นะคะ ก็คือนักวิจัยหรือเกษตรกร แล้วก็รวมไปถึงเกษตรกรมือใหม่นะคะ ที่กำลังจะ คิดมาปลูกเมลอนค่ะ วิธีการใช้งาน ในระบบนี้นะคะ ก็คือเราก็จะถ่ายรูปใบเมลอนนะคะที่เราสงสัยว่าจะเกิดโรคไหม จากนั้นก็อัปโหลดรูปนะคะ ลงในเว็บแอปนะคะ เมื่ออัปโหลดแล้วแสดงผลค่ะ ซึ่งระบบก็จะแสดงข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์การเกิดโรคบนใบเมลอนค่ะทำให้เกษตรกรนะคะ ทราบถึงเปอร์เซ็นต์การเกิดโรคแล้วก็นำไปถึงการใช้ยากำจัดศัตรูพืช ให้มันถูกวิธีตามไปด้วยค่ะ ประโยชน์ของระบบนี้นะก็คือช่วยลดต้นทุนในการผลิต ถ้าเราวิเคราะห์โรคถูกและป้องกันโรคได้ถูกวิธี ก็จะช่วยลดสารเคมีค่ะทำให้เกษตรกรมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ ในอนาคตเราคิดว่าจะพัฒนาระบบนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งจะมีข้อมูลการแนะนำการใช้สารเคมี และการเลือกสารเคมีและชีวภัณฑ์ต่างๆค่ะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อด้านอุตสาหกรรมการเกษตรค่ะ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับภาคอุตสาหกรรม และภาคเกษตรกรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ